สวัสดีค่ะ Donut Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกมแล้วก็กายนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
จัดห้องเกมกายกันครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะเกมกายก็นอนอยู่กับพ่อแม่นะ แล้วตอนนี้เกมกายก็โตแล้วเลยอยากให้แยกห้องออกมานอนนะคะ นี่คือสภาพห้องของเรา ซึ่งเราจะมา renovate วันนี้นะคะ ซึ่งเราได้ออกแบบไว้แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมา เอาของเนี่ยไปไว้อีกห้องนึงก่อน เพราะตอนนี้รกมากๆเลยนะคะ มุมนี้เนี่ยเราจะทำเป็นโต๊ะเขียนหนังสือใช่ไหมโต๊ะเขียนหนังสือ แล้วฝั่งนี้นะคะเราก็จะ built-in ขึ้นมาใส่เตียง2เตียง แล้วก็จัดห้องให้มันสวยงามนะคะ แล้วห้องสวยกว่าห้องเจ้อีก เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยนะคะ <laughs> ยายออด เดี๋ยวเราไปเริ่ม
ยิ้มนะยาย
<laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ เราก็จะไปบริจาคกัน
วันนี้เป็นวันที่เราจะมาลงสีผนังกันนะครับ ในห้องเกมกายครับ คืออะไรครับป๊าป๊า
นี่เราก็จะเอากระดาษกาวมาแปะที่หนังสือพิมพ์แล้วก็มากันตรงขอบไม่ให้เลอะพื้นกระเบื้อง
วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ ที่ช่างมาทำห้องเกมกายนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ built-in เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างก็ทาสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม้นี้ สวยมาก แต่เหมือนยังไม่เสร็จเท่าไหร่ ข้างในก็ built-in เป็นชั้นวางของ ตรงร่องๆตรงนี้เราก็จะทาเป็นสีฟ้านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเก๊หมดเลย ตรงนี้เราก็จะไว้วางทีวีนะคะ แล้วก็เตียงหันหน้าไปทางนี้ นี่นะคะเป็นของที่เราสั่งมาจากอีเกียเพราะว่าเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรายกขึ้นไปบนห้องกันเลย โอ้ยอย่านะ โอ้ยอย่านะ ไม่อยากกระโดดนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะคะ ได้แล้ว อึ๊บ one two three พามพามพาม อุ้ยมีแอร์แบ็กมาให้ด้วย อันนี้สั่งทางแอปนะคะของอีเกียแล้วก็เพียงแค่2 วันก็ส่งแล้ว แอร์แบ็กให้เยอะมาก โอเคกายยกไปนะ ระวังระวัง เรามาแกะเจลง อุ้ย
ไม่รู้มันรู้เนี่ย
โอ้ยแน่นมาก นอน พามพามพาม โอ้ อันนี้
กระดาษ มีน็อตสกายไปไหนอ่ะ
พามพามพาม
หงายไป เอาให้ถูกมุมจะได้ลงง่ายๆ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปรีโนเวทห้องเกมกายนะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าใครเป็นคนออกแบบห้องนี้ก็เดี๋ยวนะจะทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้เกมกายมานอนห้องนี้เพื่อประเดิมห้องใหม่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โดนัทด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะโดนัทก็จะใส่เป็นภาพบรรยากาศของห้องเกมกายไว้ให้นะคะ วันนี้โดนัทไปแล้วบ๊ายบาย